สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตองค่ะ
เมลินค่ะ
สถานะของเราสองคนครับ
โสด
โสดเหมือนกัน
โสดจริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที
สเปคผู้ชายที่เราชอบไหมครับ
ชอบทรงเอลายล้นพี่
ถ้าว่าลองโดเทลองเทมาหาพี่พี่ไม่รอที่แต่ว่าทรงเอกำลังฮิต
สิ่งไหนในตัวเราที่เรารู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดอะ
ไม่มีเลย
แต่พี่คิดว่ารอยยิ้มอะเป็นรอยยิ้มนะ
จะไม่ให้หลงไม่ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอ
สเปคผู้ชายที่เราชอบเราชอบแบบไหนครับ
ชอบทรงเอลายล้นเหมือนกัน
คำไหนที่เราฟังแล้วรู้สึกใจอ่อนมั้งไหมครับ
แค่ทรงเอหนูก็ใจอ่อนแล้วพี่
เราไม่ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ไม่ชอบผู้ชายมั่ว
ประมาณว่าเจ้าชู้ไปทั่วอะไรแบบนี้
ใช่
ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ถ้าอยากจะรู้ก็คงต้องลองก็ชอบเลยบอกว่าชอบและไม่เคยบอกความเท็จ
สิ่งไหนในตัวเราที่ประทับใจมากที่สุดอะ
ชอบฟัน
เวลายิ้มมันยิ้มสวยหรือว่าไง
ไม่หนูดัดฟันก็เลยชอบ
ไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย
เมกะสไตล์
และซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลองมาใหม่